ไทยนะคะ ชุดไทยจิตรลดานะคะ คุณลูกค้าขาเลือกใช้นะคะ ผ้าตัดชุดนะคะ ลายแพรวาสีม่วง เลือกใช้นะคะ ผ้าตัดชุดลายแพรวาสีม่วงนะคะ คุณลูกค้านะสวยๆแบบนี้เลยค่ะเนาะตัดออกมาได้สวยพรีเมียมแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้านะคะ ที่สั่งซื้อนะคะ ผ้าตัดชุดไปนะคะ คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นงานสั่งตัดเนาะคุณลูกค้านะคะ สั่งซื้อผ้าแล้วก็ให้ทางร้านนะคะ เราตัดเย็บให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้านะต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่จ๋าคุณพี่วีรจิตนะคะ อยู่นะคะอำเภอนะคะ สนามชัยเขตนะคะ จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ สั่งตัดนะคะ เป็นชุดไทยจิตรลดา ชุดไทยจิตรลดาสวยๆชุดนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สีม่วงสวยๆค่ะ สีม่วงสวยๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าสามารถนะคะ สั่งตัดชุดนะคะ สั่งตัดชุดกับร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ ชุดไทยนะคะ คุณลูกค้าค่ะถ้าเป็นลายแพรวาแบบนี้นะคะ ราคานะคะ ทั้งชุดเลยนะ ค่าผ้ารวมตัดนะคะ ราคาอยู่ที่ 2,800 บาท ราคาอยู่ที่ 2,800 บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะ หรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าสั่งตัดเฉพาะเสื้อได้ไหมสั่งตัดเฉพาะเสื้อได้ไหมสั่งได้นะคะ คุณลูกค้าค่ะราคานะคะ เสื้อนะคะ ราคา 1,390 บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะโอนมาจำ500 บาทนะ แต่ถ้าสั่งตัดชุดนะคะ คุณลูกค้านะคะ ต้องสะดวกโอนมาจำ1,000 บาทนะคะ ทางร้านถึงจะได้ตัดชุดให้นะคะ เพราะว่ารายละเอียดนะคะ รายละเอียดเกี่ยวกับเสื้อ รายละเอียดเกี่ยวกับผ้าถุงนะคะ จะเป็นเฉพาะตัวบุคคลของคุณลูกค้าเนาะ เช่นนะคะ ของคุณพี่นะคะ ของคุณพี่นะคะ วีรจิตนะคะ อก 36 ความยาวเสื้ออยู่ที่ 35 เพราะว่าคุณลูกค้านะคะ เป็นคนแบบว่าช่วงบนยาวใช่ไหมคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้านะคะ ต้องใส่เสื้อนะคะ ถ้า 21 เนี่ยมันจะเป็นสะโพกบนใช่ไหมแต่ถ้าเป็นของคุณพี่เขาใส่เนี่ยจะเหมือนเป็นทรงครอปเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ก็จะเป็นเฉพาะตัวบุคคลของคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้ คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้นะคะ สั่งตัดเฉพาะตัวบุคคลของคุณลูกค้าดังนั้นเนาะทางร้านนะคะ ก็มีไม่ยากค่ะ คุณลูกค้าสั่งตัดได้ แต่คุณลูกค้าต้องสะดวกโอนมาจำคุณลูกค้าต้องสะดวกโอนมาจำแค่นั้นเองค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้นะคะ แขนยาวอยู่ที่ 21 นิ้วนะคะ ความยาวแขนยาวนะคะ อยู่ที่ 21 นิ้วนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้านะคะ สามารถสั่งตัดได้เลย สามารถสั่งตัดได้เลยนะจ๊ะชอบความยาวที่เท่าไหร่นะคะ อันนี้สำหรับแขนยาวสำหรับแขนยาวนะคะ ของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ ความยาวอยู่ที่ 21 นิ้วแบบนี้นะคะ ความยาวแขนสั้นเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้คือ 8.5 ความยาวแขนศอก ความยาวนะคะ แขน3ตรงส่วนนะคะ เลยศอกลงมานะคะ ความยาวอยู่ที่ 17 นิ้วมาตรฐานนะคะ คุณลูกค้านะ หรือว่านะคะคุณลูกค้านะคะ อยากปรับนะคะ อยากปรับให้เหมาะให้แมทกับของคุณลูกค้า หรือว่าคุณลูกค้านะคะ เคยสั่งตัดนะคะที่นะคะ ความยาวแขนที่เท่าไหร่ ความยาวเสื้อเท่าไหร่ที่เท่าไหร่คุณลูกค้าก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ เราจะตัดนะคะตามที่คุณลูกค้าสั่ง ถ้าคุณลูกค้าใส่ไม่ได้ หรือว่าอะไรอะหลวมไปหรือว่าคับไปอะไรอย่างไงนะคะ ทางร้านไม่รับเปลี่ยน ทางร้านไม่รับเปลี่ยนไม่รับคืนทุกกรณีนะคะ คุณลูกค้าค่ะเพราะว่านะคะ ก่อนตัดเราจะพูดคุยก่อนนะคะ รวมไปถึงนุ่มจะบอกแพทเทิร์นมาตรฐาน pattern มาตรฐานนะคะว่านะคะ ความยาวเสื้อเท่าไหร่ ความยาวแขนเท่าไหร่ อกเท่านี้นะคะ ความยาวแขนเท่าไหร่นะความยาวเสื้อเท่าไหร่เช่นนะคะ นุ่มนะคะ นุ่มใส่นะคะ นุ่มส่วนตัวนุ่มเลยนะ นุ่มจะชอบใส่ทรงผ้าไทยทรง crop คือความยาวอยู่ที่ 18 นิ้ว แต่ถ้าเป็นความยาวมาตรฐานที่นุ่มใส่คือความยาวอยู่ที่ 21 นิ้วนะคะ คุณลูกค้าขาเนาะแค่นั้นนะคะ เพราะว่านุ่มสูง 160เซนติเมตรเราต้องดูนะคะว่า1ในเรื่องของส่วนสูงด้วยนะคะ ในเรื่องของส่วนสูงแล้วเราก็มาวัดมาเทียบนะคะ ว่าเราจะใส่ความยาวที่เท่าไหร่นะคะ ความยาวแขนนุ่มใส่อยู่ที่ 8.5 ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าขอความยาวแขน 9 นิ้วได้ไหมได้จากคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าแจ้งได้เลย ถ้าเป็นความยาวแขนแบบนี้นะคะ ที่เป็นแขนยาวแบบนี้ คุณลูกค้าบางท่าน ความยาวแขนอาจจะแค่ 20 นิ้วก็ได้นะคะ อยู่ที่คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าสั่งตัดได้เลยนะคะ คุณลูกค้าคะถึงบอกว่าเนี่ยแหละมันเป็นของตัวบุคคลจริง ๆ ค่ะ คุณลูกค้าคะของใครของมันเนาะเสื้อนะคะ สวยมากนะคะ ตัวนี้สวยมากๆเลยค่ะ สีม่วงนะคะสีม่วงอก 36 ความยาวเสื้อ 23 ถ้านุ่มใส่ก็จะแบบว่าตรงสะโพกกลาง <laughs> แต่ถ้า 25 นิ้วจะเป็นแบบว่าปิดสะโพกเลยนะคะ คุณลูกค้านะ ความยาวนะคะ แจ้งได้ ความยาวแขนแจ้งได้ คุณลูกค้าค่ะ รอบอกแจ้งเข้ามาได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ นอกนั้นเรามี pattern หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเทียบนะคะว่าที่ pattern ที่คุณที่สัดส่วนที่คุณลูกค้าวัดมา เป็น pattern ไหนของร้านแม่มะลิผ้าไทยแค่นั้นเองค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สั่งตัดได้ง่าย ๆ สบายๆแล้วใส่ใช้งานได้จริง ใส่ใช้งานได้จริงขอเพียงแค่คุณลูกค้าแจ้งข้อมูลให้ชัดเจนตามที่นุ่มแจ้งไปแค่นั้นเองค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดตัดไปแล้วใส่ไม่ได้อะไรอย่างนั้นนะคะ ทางร้านไม่ได้รับเปลี่ยนไม่ได้รับคืนทุกกรณีนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าเข้าใจตรงกันก่อนนะสำหรับงานสั่งตัดสำหรับงานสั่งตัดนะคะ คุณลูกค้านะนี่เลยค่ะ รวมไปถึงค่ะนี่เลยผ้าถุงค่ะวันนี้นะคะ คุณพี่นะคะ ตัดเป็นผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้าง เป็นผ้าถุงป้ายเปิดนะคะ เป็นผ้าถุงป้ายเปิดคือด้านในสามารถเปิดได้แบบนี้ ผ้าถุงป้ายเปิดนะคะ คุณลูกค้าขาเรียกว่าผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างนะ คุณลูกค้าจ๋าผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างนะคะ คุณลูกค้าใส่เอวเท่าไหร่ สะโพกเท่าไหร่ ความยาวที่ต้องการเท่าไหร่คุณลูกค้าแจ้งได้นะคะ อย่างเช่นคุณพี่ท่านนี้เนาะคุณพี่บอกว่าเอวน่ะปกติจะใส่ 28 38 เอว 28 สะโพก 38 นะคะ อันนี้ก็ถ้าตัดทรงนี้นะคะ ขอเพิ่มนะคะ 1 นิ้วก็จะเป็นเอว 29 สะโพก 39 นะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าต้องสั่งเผื่อด้วย สั่งเผื่อด้วยนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าสั่งเผื่อด้วยนะจ๊ะเอว 29นี่ไงสะโพก 39 นะคะ ต้องสั่งเผื่อด้วยนะ คุณลูกค้าจ๋าถ้าเป็นผ้าถุงรุ่นนี้ ผ้าถุงรุ่นนี้คือเราต้องบวกนะคะ ปกติอะเหมือนนุ่มใส่อย่างเงี้ยค่ะ นุ่มอาจจะใส่เอว30ใช่ไหมเวลานุ่มใส่แบบนี้นุ่มก็ต้องใส่เอว31สะโพกปกติ 40 ก็ต้องเป็น 41 นะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้ คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้เลยนะคะ ความยาวสุดผ้าอยู่ที่ 37 นิ้ว ความยาวอยู่สุดผ้าอยู่ที่ 37 นิ้วสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบนะคะ ผ้าถุงทรงสอบทรงนี้สวยมาก นี่ค่ะ คุณลูกค้าขาทรงสอบสวยมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะ สวยนะคะ ดูสูงขึ้นแบบว่าสูงเลยล่ะ สูงสวยมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้ คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้ ราคาค่าตัดผ้าถุงนะคะ ปกติ 1,790 บาทนะคะ ช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษให้กับคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยค่ะ 1,490 บาท 1,490 บาทสวยๆแบบนี้เลยค่ะเป็นผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างเป็นผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างนะคะคุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะสั่งตัดชุดโอนมัดจำมาเลยค่ะ 1,000 บาทและที่สำคัญแจ้งรายละเอียดตามที่นุ่มแจ้งไปแบบนั้นเลยนะคะคุณลูกค้านะ เทียบไซส์แบบนั้นมาได้เลยเทียบไซส์มาได้เลยนะคะคุณลูกค้าคะสั่งตัดเสื้อนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทรงเนาะทรงไทยจิตรลดาใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะทรงไทยจิตรลดาเนาะหรือว่านะคะทรงเสื้อต่างๆที่นุ่มสวมใส่คุณลูกค้าชื่นชอบสนใจคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้เลยนะคะวันนี้นะคะใส่นะคะเป็นทรงนะคะก็คล้ายๆทรงไทยจิตรลดานี่แหละเหมือนกันเลยเพียงแค่เป็นแขนสั้นแค่นั้นเองค่ะคุณลูกค้าค่ะเพียงแค่ว่าเป็นแขนสั้นแค่นั้นเองค่ะถ้าคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจสั่งตัดก็ยินดีนะพี่จ๋ายินดีค่ะ รวมไปถึงนะคะสั่งตัดชุดนะคะสั่งตัดชุดนะคะ ลายแพรวาราคา 2,800 บาทจะมีสบายแถมให้1ผืนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตจัดทำก่อนนะพอดีว่าคุณช่างตัดไม่ทันนะคะ <laughs> เดี๋ยวขอทำแล้วเดี๋ยวจะส่งตามไปให้ที่หลังนะคะรวมไปถึงนะคะตะกร้าสุดชิคมูลค่า150 บาทแถมให้ฟรีทันทีค่ะพี่จ๋าแถมให้ฟรีทันทีแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้านะของขวัญของฝากปีใหม่ของขวัญของฝากปีใหม่นะคะจากร้านแม่มะลิผ้าไทยพร้อมส่งต่อพร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าทุกท่านทั่วไทยเลยขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะคุณลูกค้าท่านใดชื่นชอบสนใจนะคะผ้าไทยผ้าทอการแต่งกายนะคะของร้านแม่มะลิผ้าไทยนี่จะเป็นเซตสีแดงเป็นทรงไทยเรือนต้นนะคะทรงไทยเรือนต้นเลือกใช้ผ้านะคะตัดชุดลายแพรวาสีแดงถ้าคุณลูกค้าชอบทรงนี้คุณลูกค้าก็แจ้งได้เลย 2,800 บาท 2,800 บาทค่ะแจ้งรายละเอียดเข้ามาได้เลยรวมไปถึงนะคะอย่าลืมนะคะเตรียมโอนมัดจำ 1,000 บาทด้วยนะจ๊ะแล้วอีก 1,800 บาทนะคะ อีก 1,800 บาทคุณลูกค้าจะสะดวกโอนก่อนส่งหรือว่าคุณลูกค้าจะเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านก็ยินดีค่ะตามที่คุณลูกค้าสะดวกเลยตามที่คุณลูกค้าสะดวกเลยนะคะคุณลูกค้านะเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะจะส่งสินค้านะคะให้กับคุณพี่นะคะวีรจิตนะคะอยู่อำเภอนะคะสนามชัยเขตนะคะจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะถ้าอ่านผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะพี่คะยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะพี่ขอบพระคุณมากๆเลยคุณลูกค้าท่านใดที่เห็นคลิปนี้เป็นครั้งแรกรีวิวนี้เป็นครั้งแรกกดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยหรือว่านะคะคุณลูกค้าท่านใดที่กดติดตามแล้วก็ดูจบนะคะพี่จ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะคุณลูกค้านะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามเดี๋ยวเจอกันใหม่ในรีวิวต่อไปนะคะจะเป็นคุณลูกค้าท่านไหนอยู่จังหวัดอะไรก็รอดูรอชมกันได้เลยจ้ะพี่จ๋าบ๊ายบาย